ไม่เคยลืม
อ่ะพร้อมไหมคะ อ่ะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงแป๊บนึง พี่จอยช้าเหรอ
พี่จอยอย่าให้ลูกหนูรอเร็ว
พร้อมไหมคะ
เลิศ
อ่ะ ทั้งสองหนุ่มค่ะกับงานวันนี้พูดถึงงานวันนี้หน่อยวันนี้ได้มาเจอแฟนๆด้วยเป็นไงบ้างลูก
ครับก็ไม่ได้เจอแฟนๆมาสักพักใหญ่ๆ
สักพักใหญ่
นะครับ ก็ขอบคุณทางแบรนด์โปรเมดด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสเราสองคนได้มา งานเปิดครั้งนี้นะครับ
ๆใช่ครับก็รู้สึกคือเราได้มาร่วม activity กันได้มาแบบสนุกสนานกับแฟนๆก็รู้สึกว่าอ่ะประทับใจแล้วก็อกอิ่มอกใจเอ้ยอิ่มอกอิ่มใจครับผมอิ่มอกอิ่มใจ
อืม อิ่มอกอิ่มใจ ครับ
พูดถึงความสำคัญของการดูแลผิวบ้างดีกว่าเออมันให้ต้องให้ความสำคัญยังไงบ้าง
ความสำคัญของการดูแลผิวเหรอ
อากาศอย่างนี้ด้วย
โอ้ที่จริงนี่ต้องเริ่มจากภายนอกและภายในเลยนะครับ คือด้านภายนอกเนี่ยเราก็ต้องกินอาหารดีๆ ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องหลบแดดครับ ส่วนเรื่องภายในเนี่ยก็เป็นเรื่องของจิตใจเรื่องของ การดื่มน้ำอย่างพอเพียงอะไรอย่างเงี้ยการพักผ่อนอย่างเพียงพอใช่
อ่ะอย่างพี่เตียคะดูแลยังไงบ้าง
ของผมนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการพักผ่อนแล้วก็การออกกำลังกายมันออกกำลังกายแล้วก็ ผมว่าสิ่งสำคัญคือ ทำจิตใจให้แบบปลอดโปร่งเนาะมันจะได้แบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรมันจะออกมาจากข้างในใช่
แดดร้อนๆแบบนี้ต้องดูแลดีๆเนาะ
ใช่ต้องทาครีมกันแดดเยอะๆ
ครับ
เออ
ใช่อันนี้ห้ามพลาดเลยก็ต้องฝากโปรวาเมดไว้เลย
เออเออมีคนฝากถามมาว่าถ้าเกิดการทาครีมทายังไงต้องทาให้แบบมันซึมซับต้องมีวิธีทายังไงบ้างไหมคะ
สอนเข้าไป
เออ
สอน
สอนเข้าไป
สอนสิ
ให้ซึมซับบ่
สอนเลย
เออ
ไม่สอนทาครีมกันแดด
ทายังไงคะ
อ๋อครีมกันแดด
ยังไงฮะยังไง
นี่
โอ้โห
ว่า
ข้อนิ้วคือปกติเขาจะประมาณสองข้อนิ้วแต่อันนี้ผมทาแบบสามข้อเลยเพราะว่ามันไม่พอเพราะว่าทาลามมาถึงคอด้วยเพราะว่าผมอะทาแต่หน้าแล้วลืมทาคอก็คือคนละสี
เออ อืม อืม อืม
ก็เลยช่วงหลังก็เลยแบบอ่ะทาสักสามข้อก็ได้กำลังดีแล้วก็สามารถเติมได้ตอนประมาณช่วงบ่าย
อ่า ระหว่างวัน
ช่วงบ่ายใช่
ส่วนคนที่ข้อนิ้วเล็ก คิดว่าบีบไปแล้วเอ๊ะทำไมมันน้อยจังเลย
<laughs> ข้อนิ้วเล็ก เออ
นะครับก็มีอีกเกณฑ์หนึ่งคือเหรียญ10
เหรียญสิบวะ อ่าใช่
นะครับประมาณเหรียญ10ทาได้ทางหน้าครับประมาณนี้
ฝากถึงความสำคัญหน่อยค่ะงานวันนี้ ฝากถึงงานวันนี้หน่อย
อ๋อ
อ๋อ งานวันนี้ครับก็โปรเมดนะครับก็คือที่จริงแบรนด์เขามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาเน้นเรื่องของกันแดดนะครับคือครีมกันแดดเนี่ยก็เป็นครีมที่สำคัญมากๆถือว่าเป็นคือผมใช้อยู่ทุกวันว่างั้นเถอะคือใช้อยู่ทุกเช้าไม่ว่าวันไหนที่ผมจะโดนแดดหรือไม่โดนแดดผมก็ใช้อยู่ดีเพราะว่ารังสี
ใช่ อืม
UV มันก็มีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor ใช่ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับทาครีมกันแดดไว้นะครับน่าจะได้ เด็ก ครับผม
จริงไหมคะหน้าเด็กจริงไหม
เด็กจริงอ่ะดูหน้าเฮียเด็กไหม
จริง
คือตอนแรกอยากจะบอกว่าแกไปตัดผมสั้นมาแล้วเราผมยาวเสร็จปุ๊บเราแบบโอ้โหเราดูแก่กว่าเขามากเลยอ่ะเขาแต่เขา30แล้วอ่ะเรา
เออเออใช่เออเออ
เฮ้ยยัง29 อยู่
เอา 29อยู่29อยู่29ใช่ไหม
29อยู่อีกต้องหลายเดือนกว่าจะ30
อ่ะ 29อยู่โอเค โอเค โอเคโอเคโอเคเขาโกรธแล้วโกรธแล้วไม่คือเขาก็แบบ29อยู่ผมแบบเพิ่ง25เองแต่ว่าดูหน้าแก่กว่าแกไปหน่อยเราก็เลยแบบ
โกรธนะเรื่องเลขนะเออ อืม
แกก็แค่ไม่หน่อย
เออเรารู้สึกแบบอุ้ยเราไม่เด็กแล้วอะ
อืม
คือเทียบกับหน้าแกนะเพราะว่าแกแบบทาครีมบ่อยแล้วก็ด้วยลุคเปลี่ยนไปด้วย
อืม
อ่า
ก็เลยไปตัดผมสั้น
ตัดผมสั้นตาม
ตามเลย
ชอบไหมคะพอเป็นเฮียเป็นลูกคนนี้ชอบไหมคะ
ผมว่าดูสบายตาดี
อ่าสบายตา
สบายตา
สรุปก็คือที่ผ่านมาเราลกหู
พูดแบบแปลก
ไม่สบาย
ลกตาเขามาโดยตลอด
เออเออ
สบายสบายสบาย
ขอโทษขอโทษ
เออ อันนี้ถามถึง part งานบ้างเห็นล่าสุดก็มีเตรียมไปคอนไปทัวร์ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เรา
อ่าใช่
go inter แบบยาวๆเลยนะ
โอ้ไม่
ว่าไป
ว่าไปไง
ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแม่ <laughs> แม่ก็พูดไปเยอะเออ
เออเป็นไงเห็นว่ามีเตรียมไปหลายประเทศเลยเนาะ
ครับก็ เชื่อว่าแฟนๆที่ดู Last Twilight แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้มาเขาเรียกว่า New Dawn
อ่า
คอนเสิร์ตที่เพิ่งจัดไปก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่จะให้ได้เจอแฟนๆต่างประเทศที่เขาไม่ได้มีโอกาสมา
อืม
ก็เราก็ได้ไปแบบได้ไปบางประเทศบ้าง
ใช่ คือแต่ละที่ที่ไปเนี่ยต้องบอกว่าคือให้ความอบอุ่นที่แบบน่ารักมาก คือเขามาต้อนรับแล้วก็ส่งเรากลับบ้านแบบผมรู้สึกว่าเออแฟนๆที่ inter fan ที่เขาแบบคอยดูแลเราคอยอะไรเรามันทำให้เรารู้สึกอุ่นใจเวลาไปในที่ของเขา
อืม
ใช่
หลังจากนี้เตรียมไปที่ไหนบ้างคะ
หลังจากนี้เหรอครับโอ้ เนาะ
กัมพูชาก่อน
กัมพูชา
เสร็จแล้วก็ไป
เกาหลี
เกาหลีครับแล้วก็ไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นเสร็จแล้วก็ไปโรม
ญี่ปุ่น ใช่ครับ
เราต้องเตรียมพร้อมแค่ไหนมาหลายประเทศเลยนะเธอเธอจะไม่ได้อยู่ในไทยยาวๆเลยปะเนี่ยหรือว่าไง
เตรียมพร้อมแค่ไหนเตรียมพาสปอร์ตอย่างเดียวครับ
โอเค เตรียมต่อนะอย่าให้ขาดนะ
<laughs> ไปช็อตเขาเดี๋ยวเขาช็อตคืนอ่ะ
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วนะ
ศึกเริ่มศึกเริ่ม
เปิดศึกแล้วเปิดศึกแล้ว
เออเป็นไง ยังต้องซ้อมอยู่ไหมคะช่วงนี้กับ part
ซ้อมเพราะว่ามีคอนเสิร์ต
ซ้อมครับซ้อมครับ
LL ด้วยซึ่งใกล้จะถึงแล้ววันที่
อืมอืม
18-19 พฤษภานี้ครับผมก็ซ้อมอยู่เรื่อยๆครับผม อืม
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อะไรนะครับ
มีแล้วมีเพลงแล้ว
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
มีเพลงแล้ว คือผมว่า คอนเสิร์ตเนี้ยเซอร์ไพรส์แน่นอนเพราะว่าเฮียเขาบอกมาในคอนเซปต์ที่ สิ่งที่ยังไม่เคยทำก็จะได้เห็นในคอนเสิร์ตนี้อืม
อะไรอะคะสิ่งที่ไม่เคยเห็น
แม่หนูหลุดโปไม่ได้เดี๋ยวเขาโขกเอา
เพราะว่าเขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำอะไรใช่
เอาหรอ
<laughs> รู้รู้รู้
ซ้อมกันแล้วเป็นไงเห็น part ของแต่ละคนแล้วเป็นไงบ้างคะลองแบบ spoil ให้ฟังเป็น part ของแต่ละคนได้ไหม
ก็ ดุเดือดอยู่นะในแต่ละ
อืม
part ผมรู้สึกว่า
ดูเดือดอะผมว่าของซีมากกว่า
อุ้ยยังไงหมอ
เออ
ดูเดือด
เล่าสิ
ก็นี่ไง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ก็เนี่ยเล่าแล้ว
โอเคหมอสักสองแต้มแล้วหมอ
<laughs>
เอออ่ะแล้วฝั่งคุณหม อะคะพี่
โอ้ผมว่าของเฮียเขาเรื่อง skill เขาน่าจะซ้อมเยอะเพราะว่าแกเน้นเยอะ
เดี๋ยวนี้แกแพรวๆเนาะแกแพรว
อ่า โอ้ สุดๆคือบางคนอาจจะไม่เห็นแต่แบบหน้างานแต่ข้างหลังเนี่ยแก work out เยอะ
ๆเออหลายคนบอกว่าคุณหมอเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้คุณหมอดูแบบเป็น
ยังไง
ดูแบบ
คนแบบ joy ๆมองๆเป็นคนขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เอาเขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า
แฟนๆ SMS มาบอก
ช่ว
อะไรนะครับ
แฟนๆ SMS มาบอก
SMS เลยเหรอเรา
SMS เลยเหรอโอ้ โห
<laughs> ด่าแรงนะ
โอ้
ด่าแรงนะเออเป็นไงบ้างพอเหมือนได้ทำงานร่วมกันนี้ไม่กี่ปีแล้วนะ
โห
อะไรนะครับ
กี่ปีแล้วคะ
ปีนี้น่าจะปีที่สามครับ
อืม
ปีที่สามเนาะสามหรือสี่นะ สี่แล้วเหรอ
สี่ปีละอืม
สี่เข้าสี่แล้วเหรอ
ปี
โอเค
เดี๋ยวต่อสัญญาต่อ <laughs> เดี๋ยวต่อแล้วมันจะ
สี่ก็ได้ครับ
เป็นยังไงบ้างพออยู่ด้วยกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
หมดแล้ว
ครับเชื่อว่าตอนนี้เขาเรียกว่าอยู่ในช่วง สุกงอม
อ่ะโอ้
แปลว่าสุกงอมคือมันดู เราทำงานด้วยความเข้าใจกันแล้วก็ทุกๆอย่างมันดูราบรื่นดี
งอม งอม
ไม่งอมดิเขาเรียกว่าสุกงอมถูกไหมผมใช้ศัพท์ถูกไหม
อ๋อ อ๋อสุดงอม
ถูกต้องถูกต้อง
โอเค
ถูกต้องไหม
มันใกล้เคียงกับ SOS เมื่อกี้ของฉันเลย
<laughs> อ่ะแม่ย้อนแล้ว
เออเออเออแล้วสุกงอมก็คือมันรู้ใจกันเนาะการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
partner ที่ดีต่อกันยังไงบ้างคะเวลาแบบเราเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยมีการให้กำลังใจยังไงกันบ้าง
อืม
อ่า
บางทีถ้าผมเหนื่อยเนี่ยผมก็จะแบบเดินมาหาเฮียก่อนเลยบอกว่าเฮ้ยเฮียวันนี้แบบช่วยหน่อยนะฝากหน่อยวันไหนที่แกแบบไม่ไหวแกก็จะเดินมาบอกแต่ส่วนใหญ่ผมจะแบบเดินไปหาแกมากกว่า ไม่ใช่ไม่ไหวนะแต่แบบเออไปคุยกันอะไรคุยเล่นอะไรแบบนี้
อ่าใช่
ยังไงเราก็พร้อมดูแลน้องใช่ไหมคะ
พร้อมดูแลครับพร้อมดูแลดูแลมาโดยตลอดครับ
ผมดูแล ใช่
<laughs> แล้วก็ที่จริงเรียกว่าที่ใช้คำว่าสุขงอมเลยคือที่
อืม
happy ที่สุดเลยคือเวลาเรามีอะไรกันแล้วเราแบบสมมุติว่าอยู่หน้างานแล้วมีอะไรนิดๆหน่อยๆเงี้ยเราใช้การสื่อสารด้วยใช้การสื่อสารด้วยสายตาอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่า
สายตาเนาะ
interaction ทางสายตาเราพอมองออกว่าเขาคิดอะไรอยู่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้ใจกัน
ถูกต้องถูกต้อง
เห็นมีไป
ยิ้มทำไม
แม่แม่แม่แอบฟินเหรอแม่แอบฟินเหรอ
ไม่ เห็นไปต่างประเทศเนาะเออแต่ละคนก็มี
อ่า
part ไปต่างประเทศ
อ่าครับ
ครับ
เออไหนลองเล่าได้ไหมคะแต่ละประเทศที่ตัวเองไปมี part ที่ part เดี่ยวไหมใช่ไหม มีไหมมีไหม
อ๋อก็ใช่
หมายถึงอะไรนะ part เดียว
ยังไง
ไปต่างประเทศไป part เดี่ยวที่เคยไปมาแล้วอ่ะ
อ๋อซีเคยไปซีเคยไปที่จีนมาครับ
อ๋อใช่
เป็นไงบ้างพี่ซี
เออ ครับก็แฟนๆก็ตอบรับดีนะแล้วก็เขาก็น่ารักกันทุกคนคือรู้สึกว่าอันนั้นเป็นครั้งแรกด้วยที่ไปแล้วก็เลยรู้สึกมีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะมากใช่สถานที่ก็น่าไปครับน่าไป
การทำงานก็แปลกใหม่ขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แปลกสิเพราะไม่มีผมไป
มันจะเหงาเนาะ
ถูกไหม
ปกติจะมีเขาไปไง
ถูกต้องหมอ
อ่า แล้วก็ไปวันเกิดเขาด้วย
จะพูดพอดีเลยเห็นไหมล่ะรู้คอนเซ็ปต์เป็นไงวันเกิดเป็นไงบ้างคะเป็นเซอร์ไพรส์ด้วย
อ่า อ่าเป็นไงล่ะ ฮะผมอยู่บ้าน
ไม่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 งานวันเกิดนี่ที่
เซอร์ไพรส์ เอาแล้ว
อ๋องานวันเกิด
<laughs> หมออย่าเพิ่งไปช็อตแม่เขา
หมายถึงว่างานวันเกิดผมถามว่างานวันเกิดที่
เออ วันเกิดเออ
เออ
แฟนคลับจัดให้ซีใช่ไหม
เออ
ครับ
เราได้ไปด้วยนี่
ไปครับ
ไปด้วย
ใช่ใช่ไปครับ
ไปด้วยไปด้วย
มีเตรียมของขวัญอะไรไปให้เขาคะนอกจากดอกไม้
ดอกไม้เขาเตรียมดอกไม้ช่อใหญ่ไปแล้ว
เอาแล้วนอกจากดอกไม้ล่ะ หรอแค่นั้น
แค่
ใช่
เลยเหรอ
ดอกไม้ก็แพงแล้ว <laughs> แค่ดอกไม้ก็แพงแล้ว
แล้วมี
ตอนนี้ยังใส่อยู่ในกระถางอยู่นะ คือกำลังเพาะอยู่เพาะอยู่กำลังเพาะ
จริงเหรอ เพาะอยู่
มันต้นอะไร
เออเพาะปลูกใหม่
เดี๋ยวซื้ออันใหม่ให้ไม่เป็นไร
อ๋อเหรอโอเคโอเค
ไม่ต้องเพาะ
โอเคโอเค
อันนี้ปีนี้เขาให้ดอกไม้แล้วเกิดถ้าถึงเฮียล่ะคะเราเตรียมให้อะไรเฮีย
เฮียเหรอ ถ้าเข้าปีที่30ก็
เยอะว่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรดีเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียอยากได้อะไร
เออเออเออ
ฮะ
เออ
เฮียอยากได้อะไร
ไม่รู้ผมไม่เคยอยากได้อะไรเลย
ผมว่า
โอ้ยอยากให้เธออยู่ข้างๆอะไรอย่างงี้
เฮ้ย
เฮ้ยเอาแม่จิ้นเองเลยแม่จิ้นเองเลย
คือหลายคนอยากให้จิ้นไงเอ่อเออ
<laughs> อา ถ้าปีที่สามผมก็ การอยู่ด้วยกันนี่แหละ
อืม
สิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
คิดว่าตอน30เราอยากจะได้อะไร
ฉันไม่อยากได้อะไรแล้วฉันโอเคแล้ว
เฮ้ยผมว่า ที่ดินไหม
เอออุ้ย
อะที่ดินจะซื้อให้เลยเหรอ
ที่ดิน <laughs> ไม่
เอ้า
หารกันหารกัน
หารกันเลยเหรอหารกันทำไมอ่ะ
หารกัน หารกัน
ฮะ
ไม่ไม่ไม่
ซื้อที่ดิน
มีเรื่องแล้วนะเอออ่ะคราวนี้ถาม part แสดงบ้างหมอคะหลายคนบอกกร้าวใจมากในซีนของเรื่องอะไรนะหนังสือรุ่น
ครับ
หนังสือรุ่นพลอย
พลอย
หึ
อ่า
ที่ไหน
อยู่ในผับอ่ะฉันพูดไปแล้วอ่ะอยู่ในผับเปิดมาปุ๊บทุกคนกรี๊ดกราดเลย เอาหมอตอบสิเออใช่
อ๋อซีนเปิดตัวเหรอซีนเปิดตัวในผับเหรอครับ
หลายคนบอกว่าแบบมันกร้าวใจมากๆเลยอืมรู้สึกยังไงบ้างคะ
จริงเหรอ อืม รู้สึกยังไงบ้าง
ไม่หลายๆคนบอกว่าไม่เคยเห็นลุคแบบนั้นไงเออ
หรอ
อืมจ้ะ
<laughs>
โอ้ย
ไม่ลุคแบดไงคือ
ลุกแบดว่าหมอกไม่หรือว่าก็กล้าวใจน่าจะเป็นหมอกไงนึกว่าเป็นหมอกเขาจะเป็นเมฆก็เลยแบบเมฆมัน
ต้องบอก ไม่เป็นเมฆเป็นเมฆ
ไม่ใช่ ในนี่ไง
เขาดู bad อยู่นะเขาดู bad ขึ้น
อืม
อ่าเขาเป็นเพลย์บอยใช่ไหมเป็นเพลย์บอยนิดนึง
เป็นเพลย์บอย ซึ่งถ้าในบทบาทแบบอื่นๆคือผมยังไม่เคยเห็นเฮียเขาเล่นแบบนี้ แต่ว่าแบบมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่
อ่า
แล้วพอเล่นแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกว่า
<laughs> อยากขำแบบนี้
แล้วดูกันอยู่สองคนนะเธอ
ตอบ
รู้สึกว่า
รู้สึกว่า
ไม่ใช่ตัวเองเลย
อ่า
ไม่ใช่ตัวเองเลยเพราะว่าเราไม่ใช่หนุ่มเพลย์บอย
ใช่
ยัง
อ่ะจริงผม confirm
ช่วยกันสุดฤทธิ์
<laughs>
อะไรครับ ผมชอบนะผมชอบความ bad ของเขาดีแล้วก็
อืมอืม
คือมันมีเสน่ห์อ่ะคือเราไม่เคยเห็นหมอ
เมฆเมฆ bad กับหมอกหมอก bad ชอบอันไหน
อ่ะผมชอบหมอกอยู่แล้ว
เอ
อ้าว
เออ
อ
<laughs>
ไปเรื่อยแล้ว
อ่าแม่ก็แม่ส่งมา
เออ เออไม่แต่ซีนนั้นมันเปิดมาแล้วว้าวจริงๆนะเออเราเห็นแล้วเราเขินๆไหมกับ character ตรงนั้นที่เราได้เห็นในจออะไรอย่างเงี้ย
หนูเขินหนูเขิน
เขินเขินไหมเหรอเขินเขินไหมเหรอ
ไม่เขินหรอ
เออ
ก็
เห็นบล็อก
ไม่ไม่รู้จะตอบว่ายังไงดี
เออ ไม่เป็นมัมหมี่แล้ว
หรอจากอะไรเป็นอะไรครับพี่
มันพูดไม่ได้นะสิ
ตอนนี้โพลแฟนสาวคือแบบ
เออ
200%แล้วนะ
อ่า
200%เลยเหรอเพราะว่าปกติจะหามาหมีก็ไม่ค่อยมีแล้วนะ
นี่ใครไม่เป็นมันหมีลูกฉัน
แล้ว
นี่ นี่
เหงื่อแตกละ
<laughs>
เออเป็นไงบ้างพอเปลี่ยนโพรู้สึก
เปลี่ยน
จั๊กจี้ไหมคะ
เปลี่ยนโพ
จากโพลูกอะค่ะเป็นโพแฟนอะโพแฟนเออ
เป็นโพ จะกระจีไว้เหรอ
อืม
อ่า
ไม่แต่ผมว่าดีนะโปรแฟนดีนะ
ก็ดีครับก็ดีครับรู้สึกว่า fresh ดีครับ
เอ๊ะ
นี่ เอาวะ30มาแล้วเว้ย
มันกระชุ่มกระชวยอะมันกระชุ่มกระชวยไม่เขาบอกว่า
รู้สึกว่า 30ก็ยังไม่สายเกินไป
เออแต่เขาบอกว่า30เนี่ยคือผู้ชายกำลังหล่อนะ
อ่าว่าแล้วช่วงนี้ไง
อ่า ไงสุกงอมไง
เออ
สุกลง
สุกงอมไง สุกงอมไงเออ
เออเออเออเป็นไงชอบ character เขาในเรื่องนี้ไหม
ชอบเดี๋ยว
พูด
เดี๋ยวชอบเหียชอบ
อะไรนะ
เออ
อยาก
ไม่
น้องซีว่าพี่จิมมี่ในวัยแบบ30แบบเขาฮอตยังไงบ้าง
เฮ้ยพี่ผม 29อยู่
เออ
เออ
อ่ะในวัย29ย่าง 30อ่ะ
30เหรอ ผมว่า อ่าผมว่า เขาดูหล่อขึ้นเขาดูหล่อขึ้นเขาดู
เอ้ ย
เขาเรียกว่าไงอะบอกไม่ถูกมันดูเป็นแบบสุภาพบุรุษที่ เขาเรียกว่าไงอะมันสุภาพบุรุษอะดูเป็นความแบบเท่เท่ในวัย30
อืม อืม
อ่า30ยังแจ๋ว
อืมเออ
อ่า 30ยังแจ๋ว
เอาว่ะ
นี่พูดยิ่งแก่
ยัง 30โอเคเดี๋ยวเขาโกรธเดี๋ยวเขาโกรธเออ
เออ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 
ไม่โกรธไม่โกรธ
ไม่โกรธเนาะ
ไม่โกรธ
เออ
มันเป็นเพียงตัวเลข
อะไรนะ เราไม่ยอมเราไม่ยอมหน้าเราไม่ยอมแก่
เออ
อ่า
อายุเราเพิ่มได้แต่หน้าเราห้ามแก่
อ่า
เออ เอออ่ะแล้ว part ซีรีส์อื่นๆนะคะที่หลังจากนี้เราจะได้ชมกันมีอะไรบ้าง
นี่เลยเดี๋ยวของซีก็ใกล้มาแล้ว
อ๋อ อ๋อของผมก็ The Trainee ครับปิดเทอมนี้รักพี่ได้ไหมก็เป็นคู่ของพี่ออฟพี่กันแล้วก็ไปแจมแจมกับพี่เขา
อืม
อืม
ครับผมก็น่าจะเร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้แล้วก็มีรายการHigh Season High Season ใคร
ครับ High Season
เตรียมดูเลย
ที่สนใจก็สามารถไปดูได้นะครับทาง GMMTV ครับผม
มาจอนแอร์
อืม น่าจะ
แล้วนี่เนาะ part เธอ
น่าจะผมใน YouTube ของผมอยู่ใน
อืม
EP 2ใช่ครับ
EP 1 on ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ EP 1 on ไปแล้ว
ครับ
ใช่
เล่าความรักเลยนิดนึงได้ไหมให้เป็นแฟนแบบทิ้งท้ายเป็นแฟนไปดู
ทุรักทุเรเหรอ
ดูหน้าพี่เตที่เขา
อืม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 
ปล่อยออกมาที่เขา เลอะโคลนเยอะๆคือ ผมว่า
อันนั้นจิ้มจิ้มเนาะ
ไม่เอาจริง
ก็ไม่จิ้มนะก็
เอาจริงเป็นรายการเขาเรียกว่าเป็นแบบ safe house ที่
<laughs> อ่า
รู้จัก safe house เนาะ
เซฟเฮาส์ใช่
เป็น safe house ที่
จบสามละ
สมบุกสมบันขึ้น
อ่าสมบุกสมบัน
เป็น safe house ที่ลุยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่รับรายการไปเนี่ยนึกว่าจะเป็นบ้านแบบ
เออ
safe house
อ่ะเปิดแอร์เย็นๆ
อ่า
นึกว่า
อะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ตอนแรกคิดแบบนั้น
จะได้ไปอยู่สบาย นึกว่าจะได้เล่นเกม
อืม
ตามเขาเรียกว่าห้องรับแขกเปิดแอร์
เออ
อ่า
เย็นๆฉ่ำๆเล่น
<laughs>
มีสระมีพูลวิลล่าให้เล่น
เออ
เออ
ว่าเล่นเสร็จก็ขึ้นไปอาบน้ำสวยๆแล้วก็ลงมา
เออ กินอาหารอร่อยๆใช่ไหม
ถ่ายรายการต่อ
<laughs> ใช่
อะไรอย่างงี้ถูกไหมเข้าไปปุ๊บโอ้โห
ใช่
เป็นไง
อย่าให้พูด
โอ้โล ร้อนคือไอร้อนคือช่วงนี้ทุกวันนี้คือร้อนมาก
อืม
คือแบบโอ้โห
ไม่ที่โหดสุดเลยคือห้องพักเนี่ยเป็นไม้
เอาล่ะ
เป็นไม้เนี่ยแล้วเวลา
อ่า
เออมีเรื่องรอ
เดินเนี่ยตอน
มันมีลึก
อันนี้เขาไม่มีปัญหาเขาหลับง่าย
ครับ
อ่า
เขาหลับง่ายแป๊บ
อ่า
เอาอ๋อนอนด้วยกันนอนด้วยกันเออ
เดียว นอนด้วยกันนอนทั้งสี่คน
นอนด้วยกันนอนด้วยกัน นอนสี่คน
ช็อตเลย
ไม่ได้นอนสอง
สี่คนไงเนาะสี่คนเออสี่คน
<laughs> สี่คน <laughs>
เขานอนเร็วเขานอนเร็วเนาะ
ไม่ได้นอนสอง
นอนเร็วนอนเร็วไม่เร็วคนนี้นอนเร็วกว่า
เอาเหรอ
คนนี้นอนเร็วกว่าผมนอนดึก
เอา
ผมนอนดึก
เมื่อกี้หมอบอกว่าน้องซีนอนดึก
อ๋อถ้าทีมนั้นผมนอนเร็ว
ใช่นอนเร็วคือ
ด้วยแดดด้วยอะไรเนาะภารกิจ
อ่าใช่
ซีนอนเร็วแล้วเวลามันเป็นบ้านไม้อะแล้วเวลาเดินเราก็ต้องเดินแบบ
ต่าง
ใช่
เออ
มันแบบเกรงใจเขาแล้วก็จะมีอีกคู่หนึ่งฟอสบุ๊ก
อืม
ๆอืม
บุ๊กเนี่ยเล่าชอบเล่าให้ฟังตลอดว่าฟอสเนี่ยเป็นคนที่
เห็น
ถ้าหลับแล้วมีใครเสียงดังแล้วตื่นเนี่ยโอ้โหเขากริ้วเลยนะ
อ่าใช่ใช่
เขากริ้วเลยนะแล้วดูตัวเขา ดูตัวผมตอนนี้
ใส่
แต่ประเด็น
เออ
ถ้าตัวผมเวอร์ชั่นสมัยก่อนเนี่ยผมยังพอสู้เขาได้นะตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว
อ่า <laughs> ไม่แต่ประเด็นคือผมกลหนักไง
ฮะ
เออ
<laughs> แล้วเฮียฟอสอยู่ใกล้ๆด้วยอืม
ใช่
ก็ต้องไปรอลุ้นกันเนาะว่าในเทปนี้จะเป็นไง
รอล้นรอล้น
สุดท้ายท้ายสุดเลยเพลง ไม่ได้เลยเธอเพลงป่วยเร็ว
อ่า
เออหมออย่าแกล้งป่วยสิ
ครับ
ไม่ได้แกล้งป่วยป่วย
<laughs> อันนี้ป่วยจริง อันนี้ป่วยจริง ป่วยมาหลายวัน
อ่ะฝากเพลงหน่อยฝากเพลงหน่อย
ครับก็ฝากเพลงแกล้งป่วยนะครับ ก็ใครที่ให้ฝากยังไงนะแม่
ฝากเพลงแบบให้แฟนเออ
อ๋อ ครับ ก็ใครที่ยังไม่เคยฟังก็สามารถไปฟังกันได้นะครับ ทาง GMMTV Record เพลงแกล้งป่วยครับผม ก็เป็น feel แบบคุณหมอกับคนไข้ก็คือตีกันนี่แหละ
หมอกับคนไข้
ไม่มีอะไรเลย ใช่ครับ
เต้นยากไหมคะสักนิดนึงได้ไหม
<laughs>
อะไรนะ
เต้นยากไหม
เต้น
เต้นยากไหมคะ สอนนิดนึงได้ไหมพอดีเต้นไม่เป็น
เต้นไม่ยาก
เต้นไม่ยาก
อ่ะ
มา
<laughs> เต้นไม่ยาก
เต้นไม่ยากแป๊บนึงนะ
แป๊บนึงนะ
คิดแป๊บ
ลื้อก่อน
ไม่เพราะว่ามันมีสองเวอร์ชั่น
ใช่มันมีสองเวอร์ชัน
เอาเวอร์ยืนเอา เวอร์ยืนเฉยๆอะไม่ต้องโยกตัวเอาเวอร์มืออะ
อะไรนะ
เหรอ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อ่ะ แม่เต้นให้ดูก่อน
แม่เต้นไม่ได้ลูกแม่เหนื่อยละ
<laughs>
นี่
อ่ะฝากหน่อยลูก
จะให้หมอทำยังไง
เราเจอคุณหมอช่วยผมหน่อยได้ไหม
จะให้หมอทำยังไง
จะอย่าแรงๆรักษาผมให้หาย
แบบนั้นคงรักษาไม่ได้
อ่าประมาณนี้
เอาไปดูต่อในโน้นเนาะฝากฟังได้ที่ไหนลูกจบเลยครับ
อ่าใช่
อะไรนะครับ
เอา <laughs> ฟังได้ที่
ฟังได้ที่ไหน
อ๋อ
GMMTV Record ครับผมก็
ผมว่าสมบุกสมบันกว่า
<laughs> โอ๊ย
High Season ก็คือตอนนี้แหละ <laughs> ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
ผมงงกับแม่ผมแล้วอะตอนเนี้ยผมงงกับแม่แล้ว
อ่ะ
อ่ะเฮียฝากเพลงฝาก
ฮะ
เอาฝาก
ครับก็ฝากเพลงแกล้งป่วยด้วยนะครับทุกคน Flirting Syndrome นะครับสามารถฟังได้ที่ GMMTV Record นะครับทุกคนไปฟังกันได้นะครับ แล้วก็อ๋อมีทาง Live Streaming on แล้วทุก Live Streaming เลยนะครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณแม่แม่ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs>